การที่จำเลยเบิกความ ในคดีที่โจทก์ในคดีนี้ถูกฟ้องเป็นจำเลยว่า จำเลยพึ่งเปิดเผยเหตุแห่งการกระทำผิดของโจทก์ให้แก่ส.ทราบ แต่ที่จริงแล้วส.และจำเลยทราบเหตุดังกล่าวมาก่อนแล้ว แต่ที่จำเลยเบิกความดังกล่าว ก็เพื่อมิให้คดีขาดอายุความ คำเบิกความของจำเลยจึงเป็นเท็จ คดีก่อนโจทก์ถูกฟ้องเป็นจำเลย ในข้อหายักยอกซึ่งเป็นความผิดอันยอมความได้ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 356 ถ้าผู้เสียหายไม่ได้ร้องทุกข์ภายใน 3 เดือนนับตั้งแต่วันที่รู้เรื่องความผิดและรู้ตัวผู้กระทำความผิดเป็นอันขาดอายุความ ตามมาตรา 96 เมื่อขาดอายุความแล้ว สิทธินำคดีอาญามาฟ้องย่อมระงับไป ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 39 อนุ 6 เห็นได้ว่า คำเบิกความเท็จของจำเลย เป็นข้อสำคัญในคดีโดยสนับสนุนข้ออ้างของสในข้อที่ว่า สิทธิจะฟ้องร้องโจทก์ในคดีดังกล่าวยังมิได้ระงับไป ด้วยคดีขาดอายุความ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1673/2529 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท.ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษา เท่านั้น 0892142456 0837395555 0655312999 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกด ติดตาม ขอบคุณค่ะ